English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X Make แปลว่าทำ และเวลาฝรั่งพูดว่า I can't make it คือทำไม่ได้หรือเปล่านะ โอ้โห ใครงงนี่มากองรวมกันตรงนี้เลยค่ะ พูดประโยคนี้เวลาจะบอกว่าไปไม่ได้ค่ะ I can't make it. I can't make it มันก็คือ I cannot go อ่ะ ไม่สามารถไปได้จริงๆ ซึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่การประชุมกับพี่ที่ออฟฟิศ เช่น Oh, there's a meeting at 10 วันนี้มีประชุมตอน 10 โมง ก็เลยบอกว่า I'm busy this morning. I can't make it. เช้านี้แบบ busy มากเลยอะค่ะ ไปจนถึงปาร์ตี้กับเพื่อนเลย เช่น Are you going to the party tonight? คืนนี้ไปปาร์ตี้หรือเปล่าเนี่ย ก็เลยตอบว่า Oh, sorry, I can't make it. โทษทีนะ ไปไม่ได้จริงๆ ฮะ อะไรนะ นัดวันนี้ตอนเย็น โอ้โห I really can't make it เลยอะไปไม่ได้จริงๆ sorry นะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ